สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วครับกับผมหนุ่มเมืองโคราชนะครับ
รถขยะ
วันนี้เช้าวันอาทิตย์ครับ พาเจ้าตัวเล็ก มาดูรถอบตครับผม น้องนัดดูรถอะไรครับผม
รถอบต
อ๋ออบตมีรถอะไรบ้างครับ ไหนดูหน่อยสิครับ
มีรถขยะครับ
โอ้ไหนดูหน่อยชี้ไปทางไหน
นี่ครับ
โอ้โหคันใหญ่เลยครับผม
โอเคครับมันใหญ่มากครับ
ตัวนี้เป็น Isuzu นะครับ Isuzu
ดีแบบ
เอฟ ที อาร์นะครับ
ไม่ทำของครูครับ
รถของการจังหวัด
พ่อไปดูของครูหน่อย
ตำบลอบตบ้านเกาะนะครับผม นี่คันใหญ่ไหมไหนดูที่คันใหญ่ไหม โอ้โห
ไปดูก่อนนะ
นั่น
มันจะ
มีถังน้ำด้วยครับผมอ่าไปดูกันเลยลงไปดูกันเลยระวังนะ
มัน เนี่ย
อ่าไปดูเลยครับระวังระวังไป
ไป
ครับผมไปดูที่ไหนมันโอ้คันใหญ่มากมีแท้งน้ำด้วยพี่นวลระวังนะครับผม อ่าดูเลยครับ ไปได้ไหม ไปได้ไหมครับผมโอ้ระวังนะครับผมเดินดีๆครับโอ้ไปเลยครับ
อ๋อ เออ เออ
โอ้นายน้อง
ไม่รถจำเลย
พี่นัทชอบคันไหนครับผม
รถจำรถขยะด้วยครับ
โอ้ อันนี้อันนี้เขาเรียกรถอะไรครับผม
รถขยะครับอบตครับโอ้
ระวังนะ
เข้าใจมากเลย
โอ้คันใหญ่มากเลย
อ๋อ
โอ้คิดคิดถึงรถคิดถึงรถขยะไหม
ที่ถึงรถขยะเยอะ
คิดถึงรถดัมไหม อ่ามาดูตรงนี้เลยครับมาดูตรงนี้เลย
ที่การรถขยะมากเลย
อ่าระวังนะระวังระวังรถระวังรถนะครับระวังรถนะครับ
แม่โค
ครับผม
เฮ้ย
ระวังหมาระวังหมาอ่า อ่า ดูเลยครับนี่รถขยะครับผม พี่นัทชอบดูรถขยะครับผม
เหม็นรถขยะเหรอ
เห็นรถขยะนะครับไหนมันเปิดทางไหนครับผม
นี่ไง
โอ
ขยะลง้ไง
คันใหญ่มากเลยวันนี้วันอาทิตย์ครับวันหยุดครับผม
พ่อตังรถอะไรอ่ะ
พอดี
พ่อตังรถอะไรอ่ะ
ข้างในเขาจะทำงานนะครับก็เลยเคลียร์พื้นที่ก็เลยเอารถมาจอดไว้ด้านนอก ด้านนอกของอบตนะครับผม
พ่อน้องยังไม่ไปน่ะ
ครับ วันนี้วันหยุดก็เลยเด็กๆเด็กๆอยากมาดูรถ
น้องยังไม่ไปอ่ะ ขยะ
นะฮะรถขยะนะครับชอบไหมโอ้ล้อใหญ่ไหม
โอ้ ชอบมาก
ล้อใหญ่ไหมครับผม โอ้โหมันแรงไหม
เร็วมาก
แรงมากเลยเหรอครับผม
โอ้
โอ้ ครับผม
มันใหญ่มาก
ชอบรถเป็นชีวิตจิตใจครับผม อยู่บ้านนี่รถดำรถดำเต็มเลยรถขนดินเต็มเลยครับแบ็คโฮก็มีโอ้นี่รถดำใช่ไหมลูก คันใหญ่ไหม
มันใหญ่
อ๋อน้องนัทชอบไหมครับน้องนัทชอบคันไหนครับผม
ชอบ ชอบคันนี้ครับ
โอ้ชอบคันนี้นะครับผม
โอ้โอ้
ระวังนะครับระวังนะครับเดินดีๆครับผม โอ้ ไปทางไหนต่อครับอ่าไปทางหน้าเลยครับผมทางหน้ามีอะไรครับอ่าเราดูเลย
เสีย
ไหนระวังนะลูกระวังนะอ่าไป ไหนมันมีอะไรบ้างครับคันนี้มันแรงไหม คันนี้มันแรงไหม
โอ้
โอ้อย่าไปใกล้นะครับออกมานี่เลยครับ ไหนล้อมันใหญ่ไหมโอ้นี่คันใหญ่มากเลยนะครับผม อ่าโอ้โห เห็นไหมครับ นะครับ รถดำนะครับโน่นฝั่งนู้นก็มีจอดไว้คันหนึ่ง จอดไว้คันหนึ่งนะครับอันนี้รถดับเพลิง รถดับเพลิงนะครับผม
พ่อตรงนู้นมีรถอะไรเหรอ
ตรงไหนครับ
พ่อตรงนู้นมีรถไหมอ่ะ
อ๋อตรงนั้นไม่มีครับเขาเอาออกมาหมดแล้วครับผม
พ่อแล้วแมคโครล่ะ
แมคโครแมคโครอยู่นั่นครับอ่าลุงจิมขับรถแมคโครคันไหนนะรถอะไรเขาเรียกอะไรนะ เจ ซี บี หรือเปล่าไปดูที่ ไปดูที่รถ เจ ซี บี มันเป็นไงไปดูหน่อยสิครับ โอ้ ไปทางไหนเอ่ยนี่ไปทางนี้ นี่ ไปเลยอ่า อ่าพี่นนท์เดินพาน้องไปไปดูทางนั้นครับผม
รถ
โอ้ ระวังนะมาทางนี้ลูก
รถขยะ
เออ ไป
รถขยะอบต
ครับผม
พ่อน้องจะไม่ไปนะ
รู้แล้วครับอาจจะพาไปดูรถ คันไหนนะไปดูรถลุงจิ๋มขับคันไหนนะตาจิ๋มขับคันไหนนะไปดูหน่อยสิ ไป
โอ้จิ๋ม
ระวังนะลูกไป น่านี่เห็นไหมนี่อันนี้รถดับอะไรนะเนี่ย
รถดับเพลิง
ดับเพลิงคันใหญ่ไหม ทำทำมือหน่อยที่อู้ดิทำมือหน่อยดิ
โอ้มันใหญ่มาก
โอ้ โอ้
ตั้งร้อยใหญ่เลย
ไปเลยครับไปขึ้นไปเลยไหนอยู่ทางไหนโอ้โหนี่คันใหญ่มาก
เออเออ
นี่อันนี้เขาเรียกรถอะไรเนี่ยรถปั้นจันใช่ไหม ไหน
ไม่ใช่รถมันจันอะ
รถอะไรรถอะไรครับ
รถ รถ
รถอะไรครับผม
รถไฟฟ้า
อ๋อรถไฟฟ้าอ๋อใช่ที่เขามาเปลี่ยนไฟฟ้าบ้านบ้านย่าใช่ไหม
มันจะ
โอเคครับผม โอ้มันมีไฟฟ้าเป็นกระเช้าด้วยอ่ามาดูทางนี้ครับเนี่ย โอ้รถไฟฟ้า อ่าครับผม อันนี้เป็นรุ่นอะไรนะ Isuzu อะไรนะ
พ่อความบอกคุณไม่ใช่
อีแอล เอฟ อ๋อ Isuzu อี แอล เอฟ
พ่อรถอะไร
อ่า ครับผม
อ้าวมีรถจับด้วย
มาดูแล้ว
ข้างในรถจักร
มาดูรถเจ ซี บี ดีกว่า มาดูรถ เจ ซี บี รถตักอ่ะ ไหนนะนี่ไงโอ้
ไหนอ่ะ
โอ้โห
ใหญ่ขึ้น
สุดยอดมากเลยครับไปดูเลยคันใหญ่ไหม
พ่อรถอะไรเนี่ยรถใหญ่มากเลยนี่
อันนี้รถ เขาเรียกรถอะไรนะรถ รถไฟฟ้าใช่ไหมลูก
รถไฟฟ้า
ไฟฟ้านี่น้องดูตักดิดินดับตักตั้มเลยเนี่ยนี่ตักดำเลยเห็นไหมเนี่ยโอ้ดู นี่ตาจิ๋มขับคันนี้แหละตาจิ๋มขับคันนี้เลยครับผม
จะไปดูรถเชียร์
อ่าเดี๋ยวดูคันนี้ก่อนนะครับ คันนี้
ใหญ่เลย
คันนี้มันทำงานยังไงครับ
มันตำนาน ใต้ขุดดินเลยครับ
โอ้พี่นนท์ชอบไหม
ท่านใหญ่มาก
นี่โอ
แล้วพ่อรถเทียกลัวพ่อพาดูรถเทียหน่อยอ่ะ
้ รถขยะมันอยู่ด้านนู้นครับอ่าดูคันนี้ก่อนคันนี้มันมีที่ตักไหมเนี่ยมีมีแมคโครด้านหลังเลยอ่าดูที่
ถ้าอยู่ข้างในได้ด้วย
มันมีที่ตักด้านหลังไหมดูที่ตรงนี้อ่าไปดูสิอ่าไหนมันอยู่ตรงไหนไปดูทีนี่อยู่นี่ครับ
ล้อใหญ่มากเลย
ครับผม
โอ้พาไปดูรถเชียหน่อยนะ
อันนี้เป็นรถทั้งรถขุดนะครับรถขุดรถตัก
ล้อใหญ่ๆเลย
ครับผม
พ่อพ่อพาไปดูรถเชียหน่อย
ตัวนี้ New Holland เป็นรถ J อะไรนะ J อะไรนะ
พ่อรถตามไฟ
อ่า
รถตามไฟ
ผมทั้งขุดทั้งยกได้เลยนะครับนี่
มันใหญ่มากเลย
ทางนั้นมายืนตรงนี้เลยครับโอ้โหใหญ่มากเลยไหมอ่า
รถตู้
รถตู้อันนี้รถอะไรที่พี่นนท์ที่พี่นนท์ยืนนี่รถอะไรครับพี่นนท์บอกหน่อยครับรถอะไรครับ
รถกระเช้า
เจ้าไว้เปลี่ยนอะไรครับ
เอามาเปลี่ยนไฟครับ
อ๋อเปลี่ยนไฟเนาะโอ้คันนี้คันใหญ่
พ่อพาไปดูรถไฟหน่อย
รถขยะจอดอยู่ตรงนั้นแหละครับ
จะไปดูรถเชียร์
ทำไมถึงอยากดูรถขยะครับรถขยะมันมีอะไรครับ
คันนี้ไม่คว่ำอ่ะ
เหรอคันนี้เขาเขาไว้ทำอะไรลูกคันนี้คันใหญ่เนี่ยเขาไว้ทำอะไรครับเขาไว้ทำอะไรเนาะโอ้ครับ
เอาไว้ตักกิน
นานๆทีเด็กๆจะได้มานะครับหยุดเสาร์อาทิตย์ก็วันนี้ว่างเว้นจากการขายเช้าก็เลยพาน้องนัดมาดูสักหน่อยเห็นบ่นอยากดูนานแล้วครับวันนี้ก็อากาศก็ดีนะครับไม่มีฟ้าไม่มีฝนช่วงสายๆนะครับประมาณ สามสี่ โมงเช้า สามโมงเช้านะครับ
พ่ออยาก
ครับผม
พ่ออยาก
ดูเลยครับรถขยะอยู่ฝั่งนู้นเลยครับ
รถเชียร์
น้องรถขยะอยู่ฝั่งนู้นครับ
รถเชียร์
ไหนขยะอยู่ตรงนู้นรถขยะอยู่ตรงนู้นเลยครับ
นู่นน่ะ ไปดูรถเชียร์พาไปดูรถ
เอาไปดูอีกเหรออ่าไปครับรถอื่นไม่ชอบชอบรถขยะนะครับผมไม่รู้มันเป็นยังไงอ่ะมาดูกันอ่าแป๊บหนึ่งนะครับ <coughs> ระวังระวังระวังครับระวังรถนะครับอ่าไปดูเลยไปดูทางไหนเนี่ย
โอ้ลังคุณเลย
เออไปเลยครับระวังนะระวังทางนะไป
โอ้โอ้โอ้
ค่อยๆเดินค่อยๆเดินไประวังดีๆครับ
โอ้
เอ้ยเอ้ยใครใคร <laughs> เอาเอากลับไปบ้านไหม
กลับไปบ้านเลย
กลับไปบ้านเหรอครับเอาคันไหนกลับบ้านครับผม
ฟังรถเทียครับกลับบ้านเล้ย
โอ เนี่ย
มันใหญ่พูดครับ
สุดยอดเลยครับผม
เอาให้ใหญ่ไป
โอ้รถดำอันนี้รถดำอบตครับนี่รถดำอบตของแท้เลยที่เราเห็นกันเนี่ยเห็นไหมเนี่ย เหมือนของบ้านเราไหมเหมือนรถดำคันคันสีเหลืองของบ้านเราไหม เหมือนไหมครับ
เหมือน
เออดูเลยครับนี่ไปแล้ว
เหมือนรถตามตะอกเลยอ่ะ
อืม
เหมือนรถตามตะอกบ้านเลย
คันไหนแรงกว่าของตะโอกกับอบตใครแรงกว่า ของอบตกับของตะโอกใครแรงกว่าครับ
รถโอ่งแรงกว่า
โอ้รถตะโอกแรงกว่าเนาะโอ้เมื่อกี้รถตะโอกเทดำให้ดูเนี่ยเนาะโอ้ครับผม
รถนี้เตไม่ได้
อืม
รถนี้ รถ
ครับ
รถ รถรถนั้นเตได้รถนั้นน่ะ
อืม
รถ
ครับเป็นความความชอบอย่างหนึ่งนะครับผม
อันนี้รถของนั้นน่ะ ของนั้น
ชอบชอบดูรถ ชอบดูรถขยะ จับไม่ได้นะลูกระวังไฮดรอลิกมันนะระวังไฮดรอลิกมันนั่นนะอ่าไป นะครับโอ้นี่คันใหญ่มากเลยครับ โอ้โห
กลิ่นแรงมากเลยครับ เดี๋ยวไปก่อนนะครับกลิ่นแรงมาก
โอ้น้องนัทอย่าไปจับนะครับผม
พ่อน้องกลิ่นแรงมากเลย
ตาเลยครับ
ต้องกลิ่นแรงมาก พ่อน้องกลิ่นรถเทีย
ครับผม ดูเลยครับ
พ่อน้องกลิ่นรถ
โอ้มีรถขยะแล้วมีรถดำใช่ไหม ล้อใหญ่ไหมครับล้อใหญ่ไหมล้อมันใหญ่ไหม
พ่อน้องกลิ่นรถขยะเหม็นน่ะ
เออไปยังครับไปยังครับ
ยัง
อ่าเดี๋ยวจะดูคันไหนต่อครับ
ไปดูคันนี้ครับ
เออครับผมดูเลยครับ อื
โอ้
ม ล้อมันใหญ่ไหม
รถมันใหญ่มาก
เอากลับบ้านเลยไหมเอากลับบ้านเลยไหม
เอาคันใหญ่กลับบ้านเลย
โอ้โหกลับบ้านจะไปจอดตรงไหนอ่ะ มีที่จอดหรือเปล่า
เอา ได้กอด
มีที่จอดหรือเปล่าจอดตรงไหนครับบอกสิ
กอดตรงหน้าบ้านน้อง
โอ้หน้าบ้านน้องโอ้มันจะเหม็นขยะไหมล่ะลูก
ไม่เหม็น
ไม่เหม็นเนาะโอ้น้องชอบใช่ไหม
เขาชอบมาก
แล้วเอารถดับเพลิงไปไหมรถดับเพลิงเนี่ยคันนี้ไปไหมเอาไปไหม
อันไปอันไป คนไม่ที่กลางเลย
โอ้แล้วเราจะไปเติมน้ำที่ไหนอ่ะ
ไปเติมน้ำบ้าน หน้าบ้านน้อง
โอ้หน้าบ้านน้องมีน้ำใช่ไหมอ๋อตรงบ้านตาชาใช่ไหมลูก
ตรงบ้านจากคามีน้ำ
โอ้บ้านตาชาก็มีน้ำนะตรงศาลปู่ตาเนาะ
ต้องถามจะ
โอ้ สุดยอดไหมสุดยอดไหมวันนี้สุดยอดไหมชอบไหม
หน่อย
ชอบไหมเออ
พ่อรถเสียมากเลย
เออชอบรถขยะมากเลยจะไปขนขยะเนี่ย
พ่อ รถดำ
ครับ
พ่อรถเสียมันมีน้ำอ่ะ
โอ้